สวดสวดสวดถอนเด้อ พูดสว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 ดแล้วใจ วันกว้าง วันนี้มาทำน้ำมนต์ที่เชียงรายแม่สายนะ มาบ้านที่ขุนใหญ่ สำนักสำนักอาจารย์ขุนใหญ่ เชียงรายแม่สาย คัง องคะคันธนังอธิฐามิ พุทธฤทธิ์ธรรมฤทธิ์สังฆฤทธิ์ขอให้หลวงปู่หลวงพ่อ พระ ศรีวลีพระสัง แวดล้อมอมตะนหันสื่อสอนสองกับแท้พระแก้วจะคอตะบองตะบองเพชรกุยตีของผีต่างแท้ผีวันนี้บ่ฮู้จากบุญบ่ฮู้จากคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นแก่เป็นสารคนตะกูพระตังคือบุกโลไว้ในป่าหิมพานต์ผีอยู่ในสงสารอย่าเสียบ่ไว้ผีประมาณผีมาคุณสัตว์หัวเสีย กูพระตังคือบุกโลไว้ในป่าหิมพานต์ผีอยู่ในสงสารอย่าเสียบ่ไว้ผีประมาณผีมาคุณสัตว์หัวเสียผีสงสารอย่าคุณสัตว์หัวเสียผีในป่าหลงหลงที่ตัดเสียผีตั้งปอบปอบเชื้อคุณสัตว์หัวเสียผีองค์เหียนคุณสัตว์ผู้น้อยปอบลงปอบปอบป่ามกงน้อยยานากากาของถามปอบลุงคุณตัดหัวเสียย่อต้องไผ่มนไป นะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีโลเมพุทธเตวะพมะเทวดาละลากเตวยะเพจิรปัจเจวะป้องกันเจวะคุมกันเจวะพมะเทวดาปัสสิเมปัสสะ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  พุทธปุจิชลามิธรรมปุจิชลามิสังฆปุจิตัสสะสีลังอาจามิอาปุจิขานะโมตัสสะนะโมตัสสะสังโฆตัสสะพุทโธโสธโมโสสังโฆโส พุทโธจืดธโมจืดสังโฆพุทธลาธรรมลาสังลามาทลาให้ละลายวินาดับสูเจจังมอจาจีจังจูจังจิติจิมหาจืดจิจะจิจะจะนังจิจะเจติยังจืด พลังครอบจักรวาลพลังครอบจักรวาลพลังครอบจักรวาลส่งมาทั้งหลายอย่าเข้ามาใกล้แก่ถูอุดอมัตอุตินัต
ตัวคนที่มาตัวเลย
นะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เกสาเกสาโลมาโลมานักขานักขาทันตาทันตาทันโตทันโตเกสาโลมาตามาเป็นสีฟ้าแล้วมาสีฟังสมุนเยี่ยมมาอยู่นอกฟ้าขนมปิยาปีป่าหิมพานต์นาคาจายะอาคาจายิโอกาพุทธพุทธชลาไม่สมุนจะรักษาของตัสสะสีลังยามินะโมตัสสะนะโมตัสสะสังโฆตัสสะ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 สีโลเมพุทธเตยพมะเทวดาละลาคาเตยลปัจจวะป้องกันวะคุ้มกันวะพมะเทวดาปลอดสิทธิเม พระครอบจักรวาลพระครอบจักรวาลพระครอบจักรวาลส่งมาทั้งหลายอย่าเข้ามาใกล้แก่ถูอุตมัตอุติ
ลาแป๊ด
โอ้ยจิกจิกเนื้อเหมือนกันเนาะ
ว่า
ตกจิกจิก
ห้อนแน่นอน
ขนาดในตัวอ้าเนี่ยตาซักคืออาจารย์ซักคือพูดตัวได้นะ มันจะกระแทกก็เลยซักพวกนี้ เหี้ย
ไป
เป็น
เราไปเที่ยวสาวเซเว่นเนี่ย
ขออนุญาตด้วย
ปากยาวด้วย ปากยาวด้วย
เชื่อละ
เมื่อกี้ไปถึงตู้แล้วทิ้งท้ายเอาส่งมาให้ก็ได้ไอ้ถึงนี้พวกโอนมาเลยนะ
เลขเดิมเลยนะครับ
เอาเลขเดียวมีเลขเดียวด้วยจะให้มีกี่เลขก็ไม่มี
ทางนี้อ่ะ
สีขาวเราจำได้ไหมที่น้ากินอ่ะอร่อย
นะอัตสมาธิกายสากันโตกันโทธรกาเชตังกันโทกัมพากันทะกรรมโนลากันยสินามรุทังโทโทอุทังอัตอุทักตังสุขังวัตอุทักยังนามะอุทังอโททาตเยมียังอัตตะอัตตังอภิตังกายผลอิตาอุทะอุทกนังอุทะอุทะอุทัง
ชามะลิอ่ะ ชามะลิขวดมันจะสีขาวเว้ย โบ สองหมื่นหนึ่งพัน
อุทะนังกลปิตังปิตังปิตังพวกปิตังปิตังกลปิตังปิตังกลปิตังปิ พุทธคงสีธรรมะคงแก้วตกคงอยู่แล้วอุอามาพุทโธครอบดวงธรรมครอบดวงทางโควาภมาทั้งหลายที่นาทีโอโออะอะ